ดูสายตา
สวัสดีครับพี่น้องมิตรแก้มแฟนหมอลำครับผม
เป็นหัวงูหลวงเกินจงดูดันที่ใจแค่มองก็เป็นกระใสเติมแรงให้ใจ
บรรยากาศครับวันนี้มีผู้ใดมาออดิชั่นแน่ครับ
บ่คิดบ่ฝันบ่เรียนอายคืออาย คืออายสาวคนไทยเจ้าไก่ห่างเห็นน้ำทางก็อยากเป็น ก็อยากเป็นคือเห็นอายบ่แม่นคน บ่แม่นคนคือเห็นอายบ่แม่นคน เฮ้ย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  โลกนี้หลายคนเพราะว่ามีคนแบบเดือดลอยขอบพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นบุญ
พี่น้องกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับ
ให้คนที่อายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโศกาตรงใจให้ลืมปัญหาวันละเวลา
อยู่ข้างหลังหมดครับพี่น้องกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
อยู่นอนแต่ก็ยังพอเอาไว้ เอาไว้อย่าเปิดให้อายเป็นห่วงใยสุขใจบอก บอกห่วงขอของไรระวังทาง ระวังทางขอของไรระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวัง
คุณเอวลอย
จังไดจังยางมาเตะปากลูกสาว
ทำได้อีก
ทำอยู่ที่ต้นงานไหม บ่ได้มาออดิชั่นน้ำมูจุด
ไม่อย่าง
บ่ได้มาออดิชั่นสมัครน้ำมูจุดมาแล้วพี่ โอ้มันไก่อ่อนแล้วเหรอวะ
เอาเดี๋ยวมาที่นี่ขออนุญาตประกาศให้ลูกเจ้าบ่าวหนึ่งครับผมวันนี้ทีมงานครับไปอาบน้ำที่ห้องน้ำลืมโทรศัพท์ iPhone 12 ครับสีน้ำเงินเด้อครับหากว่า ท่านใดเก็บได้ครับผมกรุณาแจ้งนำครับ
ส่งมาคืน
ด้วย
มาส่ง
ขออนุญาตทำงานให้องค์กรแป๊บนึง
เออ
เสือเข้าบ้านเลยเด้อ
บอกคือครับ
เป็นหุ้นอะไรยังไงนะพ่อ
ขออนุญาตทำงานให้องค์กร
เสื้อสีน้ำเงินนะครับนี่พ่อแหลมเพชรพ่อขนาดพ่อแหลม
บอกคือครับ
ใส่เหลือยังรอนะ
นี่มาแล้วโถตัวเอง ขนาดพ่อแหลมใส่กันมาดูดีทันทีเลย
ดูดีทันทีเลยเห็นไหมนะครับอาจารย์นักดนตรีนะยืนหล่อๆเลยอาจารย์บานใส่กันไหนมาเลย สีขาวนะครับนี่ตัวละ
จะแบบนี้แหละ
พี่น้องกันที่ทั้งนี้เวอร์นี่ล่ะ
พี่น้อง
คือกันแท้
สเกตหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อน้องเนยค่ะ
น้องเนยอายุอะไรปานใดลูก
อายุ15 ปีค่ะ
โอ้ยคือไม่แต่ว่ามีแต่อะไรเนี่ยไหม
จังหวะ
เอาตามเกณฑ์ที่พ่อโจรับสมัครเลยทีเดียว
15 ปี
15 ปี
ปีกาย14
จ้ะ
ปีหน้าก็16
ปีหน้า16แต่ที่ไปเลยนี่
บ้านร่องม้วนก็ล่ะ
เอาว่าท่านมาเนี่ยพอยังได้ลืมหน้าลืมหลังที่ดีเนาะลูกเต้าเขาว่าท่านได้มาอย่างอยู่อ่ะมา
ตามฝันตัวเองให้ได้ตามฝันตัวเองให้เจอ อย่ากดดันอย่าซีเรียสทำใจสบายสบาย
ลมพัด
ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับท่านเดินทางมาทักทายกับพี่น้องหน้าเวทีนะครับ
เสียงเก่าอาวรใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มาได้ยินเสียงวิหกนกกา ทำเพ้อหาเหมือนว่าจะ กลับมา มองดูฟ้าภูเขาหน่วยใหญ่นกกานั่งให้เหมือนพ่อขาหนึ่งกันครึ่งหนึ่งให้บาพนาวันอายบ่หันด้วยใจเกินโบลงหินคอยก็น้อยก่อนใหญ่ยังหาสักไอเย็นเด็กก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มตายาทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดหอดเด้หอยกอดเคยบรรจงโอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพรกราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้คนช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงข่าวย้อนผู้บ่าวเขมราชใจดำอายบ่จำได้บ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ๋ยสร้างมิตรี สายลมบีน้องนี้ยังเฝ้ารอ คอยอย่าปล่อยเอินหงเอินหาว่าจ้าบ่เด่นป่านแฟนแฟนโบหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลลุกหัวใจไหลได้ทางนองลมตีตองดังมาไวๆไว้ระบาไวๆใจม้อยละแม่งแม่งอีห้องลงตองหัวใจ อยู่ในดงของสิ่งสงสารตามดงตามป่าตามดอนหากเขาลงน้ำแก้มก็ได้คืนมาได้พรมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยด สายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามตามผู้ผาปานไอเราดังเสียงเอิญฟังฟังลมเย็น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 ก็เย็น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 ได้ยินเกินแน่บ่น้องน้องมารอพี่ใจเก่าพักสองเฮาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเนินสีเมือง
จบไปเรียบร้อย ศิลปินที่ไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่เลย ไม่เคยไปประกวดที่ไหนมาก่อนเลยนะเป็นกำลังใจนะลูกนะ
เป็นกำลังใจให้น้องๆนำแน่ครับน้องๆมาออดิชั่นกันมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
ด้านหลังครับ
แต่ละมือครับมีคนมาออดิชั่นเลยครับ มามามาโอ้ยละ
โซเฟีย
โอ้
โซเฟีย
โซฟาหน่อยเร็ว
โซเฟียโซฟา สองพี่น้อง ศิลปินจากร้อยเอ็ด
เอาใส่ละสุดไล่ๆมันเต้นเด็ดๆยุ่งเดียวไปใส่
นะ ผาแดงของน้อง
ไปแล้วผมโอ้สุดยอดตอนน้องแม่โยกุลเนาะ สุดไล่ของกลางโมคุณ
ขอ
เจ๊เจ๊ ในอีกแล้วเจ๊
ใช่เจเลย
พุ่นพุ่นพุ่นยืนไม่ไหวเขาอยู่พุ่นมันเจ๊ธรรมดาได้เจนึกนั่นน่ะ
โอ้ยเราซื้อนึกดิ
นึกบอก
โอ้ย เอาเพลงใหม่ลูก
เป็นกำลังใจให้น้องๆนำแน่ครับพี่น้องครับมาออดิชั่นมื้อนี้ก็มีอยู่ผู้หนึ่งครับ
เพลงใหม่
แต่ละมือขึ้นก็มาออดิชั่นหลายคนอยู่ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆนำแน่กันแล้วกันเด้อนะครับผม
เพลงใหม่เนาะปีใหม่สัก
คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับขอบคุณในการติดตามครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สุดไล่เจลูกหุ่นสุดไล่